เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารัก และอบอุ่นมากๆสำหรับบ้านฉัตรบริรักษ์ โดยล่าสุด เฮียบอยได้โพสต์ใน IG Story พาน้องวันใหม่ไปดูคอนเสิร์ต โดยในคลิปจะเห็นว่า เฮียหน่องก็ควงสาวแพรวาไปด้วย โดยเฮียบอยก็แอบแซวว่า วันใหม่ถามว่าพี่เขาเป็นไรครับ แพรวาโดนซะแล้วโดนเฮียบอยแกล้ง เป็นครอบครัวที่น่ารักมากๆ